สวัสดีครับผม เชื่อว่าหลายคนตอนนี้ที่ทำช่อง YouTube เนี่ยน่าจะประสบปัญหาเดียวกันนะครับผม ก็คือคอมเมนต์ที่เป็นสแปมนะครับ หลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ย ใครมันมาถล่มคอมเมนต์เราขนาดนี้นะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยก็จะเห็นว่าบางที คอมเมนต์ที่มาถล่มเราเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าต่อให้ข้อความดีแค่ไหนก็ไม่ได้ว่า เขาจะปรารถนาดีกับเรานะครับผมอย่างเช่นนี่ ผมจะให้ดูนะครับอ่ะตอนแรกสมมุติว่า เรายังไม่เข้าแอปไหนก่อนละกัน เราเข้าแอป YouTube นะครับ YouTube ก็ได้ แล้วเข้าไปดูที่คลิปต้นเรื่องที่มันมีคอมเมนต์ประหลาดๆเข้ามานะครับ อย่างคลิปนี้ของผมเนี่ยก็จะมี เนี่ย max33 เต็มไปหมดเลยนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูเขาจะมาโพสต์ทีเดียวแบบ ยาวเป็นพืชเลยนะครับผม ซึ่งแม้ว่าข้อความจะสื่อความหมายที่ดีนะครับ เป็นพลังบวก แต่คำว่า max33 เนี่ยมันเป็น เครือข่ายอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่เคยจะเอาคำนี้ไปเสิร์ชนะครับ แต่เชื่อว่า ผมไปดูจากช่องอื่นๆ ที่เขาทำเรื่องนี้มาก็จะบอกว่าเป็นเว็บพนันบ้างเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ แล้วเราจะทำยังไงดีอ่ะเขามาอย่างเงี้ย คือข้อความดีแต่ประสงค์ร้ายเนี่ย ก็คือ ถ้ามันจะเกิดอะไรกับช่องของเราเนี่ย แบบร้ายแรงที่สุดก็คงถูกมองว่าเป็นสแปมนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าเราไม่ควรปล่อย max33 เนี่ยเอาไว้นะครับ เรามาดูวิธีที่จะจัดการกับคอมเมนต์เหล่านี้กันนะครับ เราก็มาดูว่า มี max33 อยู่ใน Account ไหนบ้าง เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ เขาจะใช้ Account ที่ไม่ซ้ำกันเลย คือเขาสมัครมาเยอะมากๆ เพื่อมาถล่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลบครั้งเดียวเนี่ย เขาก็จะยังคงอยู่ เพราะว่าเขาจะสมัครใหม่เรื่อยๆนะครับผม ก็ผมจะเสนอ 2 แนวทางนะครับ ในการจัดการกับคอมเมนต์เหล่านี้ 1 ก็คือ เข้าไปตรง คอมเมนต์นี้นะครับ คอมเมนต์ของเขาแล้วก็ คลิกที่ 3 จุด มุมซ้ายนะครับ เราก็จะเจอสิ่งเหล่านี้ขึ้นมานะครับ ว่าเราจะเลือกอะไรนะ ก็สำหรับผมเราสามารถทำได้ 2 อย่างก็คือ report หรือว่าจะ hide from channel ตัวนี้ hide ตัวนี้ report นะครับ ผมจะลอง report ให้ดูก่อนนะครับ ถ้าเราเลือก report เราก็เลือกว่า เป็นสแปมแล้วกันนะครับ ก็กด report ไป แล้วกดโอเค คอมเมนต์เมื่อกี้ก็จะหายนะครับ แล้ววิธีที่2นะครับ จะเลือกนี้ก็ได้ครับ ตัวสุดท้ายเนี่ย hide from channel hide user account ก็จะไม่มาปรากฏที่ช่องของเราอีกต่อไปนะครับผม แต่วิธีที่ยั่งยืนที่สุดที่เขาจะไม่สามารถเข้ามาช่องเราอีกผมแนะนำว่าให้เป็น report แล้วกันนะครับผมก็ใช้วิธีเดียวกันก็คือ คลิกที่ 3 จุดมุมซ้ายเนี่ย เอ้ยมุมขวา มุมขวาสิ เอาไว้ว่า 3 จุดมุมซ้ายหรือขวาก็ว่ากันไปแล้วแต่เราหันหน้าไปทางไหนนะครับ ตอนนี้ผมก็มึนๆอยู่ ก็เลือก report ไปเลยแล้วกันนะครับผม อันนี้คือวิธีที่ทำผ่านแอป YouTube นะครับ คราวนี้เราจะลองทำผ่านแอป YT Studio ที่เอาไว้จัดการหลังบ้านของ YouTube นะครับ ผมเข้า YT Studio ครับผม เราเข้ามาหน้า Community ตรงนี้นะครับ Community เราเลือก View All Comment เนี่ย เราก็จะเลือกทีละอันเลย ก็ 3 จุดเนี้ยก็เลือก 2 อันเนี้ย อันไหนก็ได้ เลือก Report ไปเลยก็ได้นะครับ Report Unwanted Content or Spam ตรงนี้ Report ก็จะหายไปทีละอัน Report Report มันไม่ หรือว่าจะ Hide ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราสะดวก Hide User Report เนี่ยก็ทำประมาณนี้ครับผมทำจนกว่าจะหมดนะครับ เพราะว่าต่อให้เราบล็อกคำเนี่ย เพื่อนๆสังเกตไหมว่าถ้าบล็อกคำเนี่ยบล็อกยังไงก็ไม่หมด เพราะว่าสังเกตคำว่า max 33 ของเขานะครับ MAX เนี่ยเขาใช้ฟอนต์ที่แตกต่างกันไปในแต่ละคอมเมนต์เนี่ย มันทำให้ยากต่อการบล็อกด้วยการบล็อกด้วย keyword เพราะฉะนั้นผมก็แนะนำว่าให้ report หรือว่าให้ hide user ไปเลย 2 วิธีนี้น่าจะ work ที่สุด ขอบคุณครับผม